ขอเสียงปรบมือให้ตำบลดอนแรดหน่อยครับ เดี๋ยวตอนแรกว่าจะ
เชียร์เด้อเชียร์เด้อนั่นแหละสู้
กองเชียร์ดอนแรดขอเสียงปรบมือให้ยางสว่างหน่อยครับ
ครับขอบคุณครับ
ให้กับตำบลหนองบัวบานด้วยครับ
อ้าวนะครับ
เชิญนะ วันนี้ไม่เน้นชุดเน้นกินนะครับสโลแกน เดี๋ยวนั่งพักขอเสียงปรบมือให้กับกลุ่มภาคีหน่อยเร็ว ครับใจเต็มร้อยขอเสียงปรบมือหน่อยครับยาย
ร่วมเชียร์ได้นะครับ
ไม่เคี้ยวเลยกินกินกินแล้วก็กลืน <laughs> อันนี้คือเคล็ดลับนะครับขอเสียงปรบมือให้กับตำบลแกด้วยครับ
ครับ
ต่อไปตำบลเบิร์ด จากเบิร์ดใช่ไหมครับกับเบิร์ดด้วยครับ
ต่อไปตำบลธาตุนะครับเชิญ
ตำบลท่ากองเชียร์ขอเสียงหน่อยเร็ว
มาทั้งตำบลนะครับวันนี้
แนะนำตัวเลยครับ
บุญเลี้ยงจันด้วงค่ะรพสต5ส่งเข้าประกวด
ครับทำไมถึงส่งเราเข้าประกวด เรามีข้อดียังไงจุดเด่นของเราในเรื่องของการกินยังไงครับ
เด่นไม่ค่อยมีแต่ประสบการณ์เยอะค่ะ
ประสบการณ์เยอะประสบการณ์อย่างน้อยเยอะ <laughs> ปกติกินเยอะไหมอยู่บ้านกินเยอะไหมดูจากหุ่นแล้วน่าจะกินไม่เยอะ
ก็กินแค่อิ่มแหละค่ะ
กินแค่อิ่ม <laughs> วันนี้ธาตุมาเต็มนะครับขอเสียงปรบมือให้กับตำบลธาตุด้วยครับ
ขอบคุณท่านกำนันธัญญกิติชัยด้วยนะคะ
ครับ กำนันให้คะแนนเต็มนะครับ <laughs> สุดท้ายจากไหนแนะนำตัวเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉัน นายพัชรพลแสลามนะคะรพสตบ้านคอนสวรรค์ส่งเข้าประกวดค่ะ
ขอเสียงกองเชียร์ไทยหน่อยตำบลไทย วันนี้มั่นใจขนาดไหนครับที่จะมาคว้ารางวัลชนะ
เช่นอยู่ค่ะเพราะอยู่บ้านก็กินไลฟ์เติบอยู่ค่ะ
ดูจากหุ่นก็น่าจะรู้ว่ากินเยอะไม่เยอะ <laughs> วันนี้มั่นใจเต็มร้อยใช่ไหมครับเอาขอคะแนนจากกรรมการหน่อย
กรรมการขาคนสวยสวยให้คะแนนหนูเด้อค่ะงามงามคนงามสวย
ทั้งหมด 20 นาทีนะครับเนาะ
20 นาที
จะใช้ถ้วยหรือว่าถาดก็ได้นะครับ
ที่เห็นข้างหน้าจะเห็นถาดแล้วก็ถ้วยท่านสามารถใช้อย่างไหนก็ได้ตามใจชอบ
หลังจากนั้นนะครับเราก็ถ้ากินไม่หมดเราก็จะชั่งน้ำหนักขนมจีนกับผักที่เหลือส่วนน้ำยาเราไม่นับนะครับเนาะจะกินเปล่าๆก็ได้ไม่ใช้น้ำยาก็ได้นะครับ
เกณฑ์ก็คือ เราจะนับเฉพาะขนมจีนกับผักต้องกินให้หมด น้ำยาไม่หมดก็ได้ โอเคนะครับ ใครจะไม่กินน้ำยาเลยก็ได้ กินในดอกนะครับ วิธีการกินเราจะมีถุงมือให้กับช้อน ท่านจะใช้ถุงมือหรือช้อนก็ได้ตามแต่ถนัด
เอามือหยุมก็ได้นะครับ เอามือหยุมก็ได้
ที่สำคัญคือห้ามหยุมแล้วก็ทิ้งข้างล่างนะ อันนั้นคือฟาวเลยนะครับ ห้ามหยุมทิ้งนะ ทุกคนเป็นพยาน <laughs> ให้หยุมใส่ปากเท่านั้นนะครับ <laughs> หยุมกินได้แต่ห้ามหยุมทิ้งนะครับ
เราจะมีคณะกรรมการจับเวลานะครับ 20 นาทีนะครับเนาะ
ใครที่กินหมด แล้วจะต้อง จิ้มลูกโป่งให้แตก ถ้าไม่แตกไม่นับ โอเคไหมครับบางคนยังตายไหลแล้วนะ <laughs> กินเสร็จต้องจิ้มลูกโป่งถึงจะชนะนะครับโอเคไหม ถ้าโอเคขอเสียงหน่อยเร็ว รัตนะถอนตัวขอตัวแทนรัตนะหน่อยเร็ว <laughs> รัตนะถอนตัวขอตัวแทนพร้อมหรือยัง
ถ้าพร้อมแล้วยกมือขึ้นครับ
ยกมือขึ้น
โอเคนะครับ
กรรมการจับเวลาพร้อมหรือยัง ยกมือโอเค ถ้าพร้อมแล้ว 1 2 3จับเวลา เอาเลย
แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ
น้ำยาวันนี้อร่อยมากนะครับน้ำยาอร่อย
กองเชียร์ไม่ต้องช่วยนะครับกองเชียร์ไม่ต้องช่วยนะครับ
เฮ้ยตำบลไผ่มาแรงตำบลไผ่มาแล้วไผ่มาไผ่มาหนองบัวบานยังแจกขนมจีนไม่ได้เลยนะ
ให้เก็บเลย
ดอนแรดมาแล้วดอนแรดมา ยังไงไผ่ไปแล้วไผ่ไปแล้ว
น้ำเขียวว่าท่านได้แก้ขนมจีนอยู่
ไผ่มาแล้วไผ่มาแล้ว
มีผักอยู่นะครับมีผักอยู่นะครับ
ไผ่มาดอนแรดมา หนองบัวบานมาด้วย ตามมาติดติด
สวัสดี ขึ้นลืน ขึ้นลืนโลด เอาเจ้า เอาเจ้า เดี๋ยว เดี๋ยว ตากล้องขยับออกจากหญ้าเทียมด้วยนะครับ ตากล้อง ออกจากพื้นเขียวด้วยนะครับ ขอความกรุณานะครับ ออกจากผ้าเขียวด้วยนะครับ ขอความร่วมมือนะครับ สู้เขา สู้เขา ตำบลธาตุ สู้เขา
เอาทีมไหนมาแล้วตอนนี้ ทีมไหน ทีมไหนเหลิม ทีมไหนมาที่หนึ่งตอนนี้
ตำบลไผ่ครับ ตำบลไผ่
ไผ่ไปสองถ้วยแล้วเหรอ
บางทีมก็กินลืมหายใจนะครับ
ดอนแรดไปแล้วสองถ้วยเหมือนกัน เออ
ใครขอน้ำเพิ่มบอกได้นะครับ น้ำดื่มนะครับ น้ำดื่มไม่พอขอเพิ่มได้นะครับ
ยาสว่าง ยาสว่างหมดแล้ว ยาสว่างหมดแล้วนะครับ น้ำประมาณ 1 กิโลแล้วนะครับ เห็นเรื่อยๆ แต่ว่าหมดแล้ว เออ อันที่สอง แล้วคือกินเร็วแท้น้องโม
ตำบลแกกิโลที่ 2 มาแล้วครับ กิโลที่ 2 ครับ ตำบลไผ่เป็นหยัง ตำบลไผ่ ตำบลไผ่ได้แก่ส่งเด้อ นี่เด้อ
ตำบลไผ่ซิปแตกแล้วนะครับตอนนี้
กลืนเอาโลดแม่ กลืนเอาโลด บ่ต้องยำดอก กลืนเลย กลืนเลยโลด
เออ ตอนนี้หนองบัวบานมาที่หนึ่งนะครับ หนองบัวบานมาแล้ว กุดขาครีมเข้าสู่ถ้วยที่สองแล้วนะครับ
ตำบลเบิดก็กิโลที่ 2 มาแล้วนะคะ กิโลที่ 2 ตำบลผาใส่ผ้ากันเปื้อนแล้วเด้อวันนี้ ยอมตำบลท่ายอมตำบลท่ายอม ไปต่อไม่ไหวพอแค่นี้ตำบลท่าบอก
บ้านธาตุโบกมือบายบายแล้วนะครับ
สู้ชกสู้เขาสู้ชก
คอยว่าคู่โชคและศิษนามูนี่คอยว่านี่ บ้านธาตุบอกยอมแพ้ ในเรื่องของการกินแต่ว่าการเต้นสู้ตาย
เริ่มแรกระยะตื่นตัวตอนนี้ระยะคงที่แล้วนะครับ แต่ละตำบลนะครับ เข้าสู่ระยะคงที่ หนองบัวทองยอมแพ้แล้วนะครับหนองบัวทอง
อย่าเฝ้าเด้อเจ้ามานำอยู่เจ้านำอยู่เจ้านำอยู่ นำอยู่นำอยู่
มาแล้วครับลีลาตำบลไผ่มาแล้วนะครับตำบลไผ่
นำอยู่อย่าเฝ้าให้เราพ่อ
สู้เขาอีหลาสู้เขา
อ๋อ ข้อยก็อิ่มแทนเจ้าเนาะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ท่านผู้ชมถอยหลังหน่อยนะท่านผู้ชม
ใจเย็นๆลุงหยอง ใจเย็นๆใจเย็นๆบ่ต้องฟ้าวนั่งอยู่ เรื่อยๆเรื่อยๆ
ผ่านไปแล้ว 6 นาทีนะครับเหลืออีก 14 นาทีนะครับ
เวลายังเหลือเยอะนะครับ กินได้เรื่อยๆ กินได้เรื่อยๆ
เอาเจ้าพ่อเจ้า งานลงงานลง ขึ้นเลยขึ้นเลยโหลด โกโกวาสู้เขาโกโกวา
ตอนนี้มาแรงคือหนองบัวบาน แล้วแกะขอบคุณฝากขมูแต่ว่าเรากินหลายอยู่ แกบอกขอกินเงียบ
ตำบลเบิร์ดกิโลที่ 2หมดแล้วนะครับถ้วยที่ 2หมดแล้ว
ๆเบิร์ดหมดไป2 กิโลแล้วนะครับเบิร์ด
กิโลที่ 3กำลังจะตามมานะครับ ตอนนี้นำโด่งอยู่ตำบลหนองบัวบานกับเบิร์ดนะครับ
บอกแล้วให้แกะโลที่ 3ใส่เทือละน้อยอย่าใส่หมดเพราะว่าจังไดเขาก็สั่งกิโลอยู่แล้ว เพราะว่าเขาสั่งกิโลเขาปุ่นเหลืออยู่แล้วอย่าไปแกะใส่ เอาเทือละน้อย
มวยไทยสู้เขามวยไทย
อันที่ 3แล้วเร็ว
กิโลที่ 3
กิโลที่ 3
แล้วทำหน้าแบบชิลมากขึ้นได้อีก มาแล้วก็แบบชิลแห้งนะ
ตำบลไหนไม่ไหวจิ้มลูกโป่งได้เลยนะครับตำบลไหนไม่ไหว
ใครยอมแพ้จิ้มลูกโป่งได้เลย ใครยังไปต่อได้ก็เรื่อยๆ เวลาเราเหลือเยอะนะครับ เอาแค่หยิบก็พออย่าเอียออกมานะครับ ไผ่ ตำบลไผ่ยอมแพ้ไปแล้ว
ยกธงขาวแล้วนะครับ
พี่ควายพี่ควายพี่ควาย
เพราะว่าเขาเห็นแววคนชนะแล้วแหละ หน้าตาก็บอกมีอีกไหมอ่ะ มีอีกพอต้องหากิโล น้องบัวบานบอกว่าพร้อมมาก ต้องยกมือไหว้แล้วบอกว่ายอม
น้องบัวบานสู้สู้น้องบัวบานสู้สู้น้องบัวบานสู้สู้น้องบัวบาน สู้สู้ หนองบัวบานสู้สู้ หนองบัวบาน
แกตามมาติดๆ นะครับ แก
แกจะเข้ากิโลที่ 3 แล้วนะครับ
ตำบลเบิด เบิด 2 กิโลครึ่งแหละ ตำบลเบิด หนองบัวบานบอกมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะครับ หนองบัวบานบอก
เหลือเวลาอีก 8 นาที 8 นาทีสุดท้าย ครับ ตอนนี้เหลือหกทีม หกทีมนะครับ ที่ยังจะไปต่อกับเรา
ก็จะมีเหลือตำบลแกนะครับ ตำบลเบิด กุดขาคีม ทับใหญ่ หนองบัวบานนะครับ แล้วก็ดอนแรดนะครับ
หนองบัวบาน ขอเสียงกองเชียร์หนองบัวบานหน่อยเร็ว สุดยอด สุดยอดทั้งคนกินทั้งกองเชียร์ เอ๊ะ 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 ใครมาแล้วกินไปอีก 2 กิโล เสือบอก อ๋อ ที่บ้านบีบข้าวปุ้นใช่ไหม บีบเองกินเองบอกอยู่บ้าน
กิน กินลูก เห็นไหม เดี๋ยวเอาอีกอยู่
โกโกวาสู้เขาโกโกวา โกโกวาบอกมาขายสวย
เปิดยอมแล้วนะครับ เปิดหมด 2 กิโลครึ่ง
โอ้ย มาเลี้ยงกันแล้วนะพ่อ
อยู่นะครับ เหลือเวลาอยู่นะครับ
ข้อยก็งืดเจ้าคือกันนั่นล่ะ
เอาอีก เอาอีก พาลูกกูไปหาหมอเลยนะช่วย ไปซื้อยาถ่ายให้ลูกกูกินก่อนนะ